สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน ชาวราศีกุมภ์เป็นราศีที่ 11 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมภ์ก็คือคนโทน้ำชาวราศีกุมภ์ถือได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดมีความก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีดังนั้นท่านที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่นชาวราศีกุมภ์เป็นคนขี้อายและเป็นคนค่อนข้างเงียบโดยกำเนิดแต่ในทางกลับกันก็เป็นคนปราดและกระตือรือร้นอย่างไรก็ตามทั้งสองกรณีนี้ชาวราศีกุมภ์ก็ยังเป็นนักคิดที่มีความลุ่มลึกและมีสติปัญญาสูงอีกทั้งยังชอบช่วยเหลือคนอื่นชาวราศีกุมภ์ยังสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปุโป่งซึ่งส่วนนี้เองที่ทำให้ชาวราศีกุมภ์สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการจับไพ่ดึงพลังงานบวกเพื่อให้กำลังใจนะครับ และวันนี้อาจารย์ก็จะมาในหัวข้อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือท่านนั้นคือองค์ใดคือพระองค์ใดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟัง อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการทำนายอย่างนี้เป็นการสุ่มทำนายนะครับไม่ได้เจาะจงเป็นดวงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้วหากท่านใดนั้นบังเอิญเห็นคลิปนี้โผล่ขึ้นบนหน้าฟีดของตัวเองเห็นหัวข้อแล้วรู้สึกว่ามันตรงใจอยากจะคลิกเข้ามาอ่านมาดูก็มาดูได้นะครับรับแต่สิ่งดีๆรับแต่คำแนะนำดีๆกลับไปนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเช็คพลังงานของทุกท่านก่อนนะครับว่าจะตรงกับท่านไหมนะครับ พลังงานไพ่ที่จับได้ที่สื่อออกมาในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของ การเริ่มต้นใหม่นะครับการสิ้นสุดอะไรสักอย่างแล้ว มาเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางใหม่นะครับ ขอขยายความพลังงานนิดนึงนะครับการเริ่มต้นใหม่ในที่นี้อาจจะหมายถึง กับหลายๆท่านที่พ้นทุกข์แล้วหรือที่กำลังทุกข์อยู่ก็ไม่รู้ว่าจะทุกข์ต่อไปทำไมเลยตัดสินใจที่จะสู้ใหม่อีกครั้งจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งจะสู้ดูว่า จะลองดูให้ถึงที่สุดนะครับนี่คือความหมายของพลังงานในวันนี้นะครับ พลังงานยังสื่ออีกว่าหมายถึงกลุ่มคนหรือบุคคลนะครับที่ มีชีวิตที่ค่อนข้างลำบากล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้งหลายหนนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับที่ท่านนั้นจะสิ้นสุดการรอคอยสิ้นสุดเขาเรียกว่ารอคอยสิ่งดีๆในชีวิตจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับเส้นทางแห่งใหม่ประตูบานใหม่ได้เปิดขึ้นให้ท่านแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วหากท่านใดได้ฟังคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานของท่านอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับ อย่ามัวแต่เศร้าโศกเสียใจไปเลยนะครับ มันถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีแล้วนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปรากฏเห็นเป็นพลังงานในไพ่ขึ้นมานะครับส่วนมากจะเป็นสายทานของพญานาคราชนะครับเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะครับ อาจจะมีลูกหลานหรือใครที่กำลังบูชาองค์พระพิฆเนศหรือท้าวเวสสุวรรณก็มีขึ้นมานะครับ และที่สำคัญที่สุดก็ พลังงานสุดท้ายที่เห็นนี้เป็นพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวท่านมากที่สุดนะครับเหมือนจะเป็น พ่อแก่แม่แก่หรือเป็น สิ่งที่ คอยรักคอยหวงท่านนะครับอาจจะเป็น บิดามารดาที่จากเราไปตั้งนานแล้วแต่ท่านยังไม่เป็นสุขนะครับท่านยังคอยสังเกตคอยดูคอยติดตามเราอยู่นะครับ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อ กับตัวคุณในครั้งนี้นะ ท่านก็อยากจะบอกว่าให้ หยุด เศร้าได้แล้วลูกเอ๋ย หยุด ทรมานได้แล้วมันถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับถึงเวลาที่จะลุกขึ้นมา หาข้อมูลหาแนวทางในการ ลงมือทำเพื่อที่จะให้ชีวิตตัวเองมีความก้าวหน้า พัฒนาขึ้นไปนะครับและถ้าท่านใดได้ลงมือทำนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน เป็นโอกาสดีๆให้เข้ามาหาท่านนะครับถ้าท่านลงมือขายของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยดึงลูกค้ามาให้นี่คือพลังงานดีๆรอบตัวที่ท่านคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมคุณอยู่นั่นเองนะครับ และมีบางท่านนะพลังงานที่ขึ้นมา บางทีก็ผ่านช่วงที่มันเจ็บปวดหัวใจมาได้สักพัก ถ้าอยู่คนเดียวก็จะแวบคิดกลับไปถึงเรื่องราวถึงอดีตที่มันคอยทำให้ตัวเองเจ็บช้ำอยู่บ่อยๆนะครับนั่นคือเป็นพลังงานด้านลบคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน อยากจะแนะนำว่าให้หยุด นะครับหาวิธีหยุดตรงนั้นคือหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวนะครับพยายามอย่านอนคนเดียวอย่าอยู่ห้องคนเดียวเป็นเวลานานๆนะครับควรจะออกไปหาสังคมนะครับเมื่อพลังงานท่านปรับสมดุลขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับดีขึ้นในที่นี้คือต้องลงมือทำนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสได้ฟังคลิปนี้รู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่มันตรงกับพลังงานที่ท่าน เป็นอยู่ตอนนี้ขอให้ท่านหยุดเศร้าหยุดทุกข์นะครับ กลับมามีสติท่านใดที่คิดจะ ลงมือลงทุนในการค้าขายในการทำธุรกิจขอให้เริ่มได้เลยนะครับให้รู้ว่าสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเราท่านพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกในวันนี้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกตามที่แจ้งไว้ในต้นคลิปนะครับกัลยาณมิตรทั้งหลายหากท่านใดนะครับได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจ ไม่มากก็น้อยถือว่ามันก็เกิดเป็นบุญกุศลแล้วนะครับรบกวนช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆที่มีโอกาสได้รับฟังแล้วเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีบางท่านอาจจะพลิกชีวิตกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งจนประสบความสำเร็จก็ได้ถ้าทำเช่นนี้มันก็จะเกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับเอาละครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมดั่งใจปรารถนาและที่สำคัญนะครับ จงก้าวผ่าน ความกลัวในใจของตัวเองให้ได้นะครับสวัสดีครับ